เราจะมาเปรียบเทียบระหว่าง present perfect กับ past simple ในหนังสือหน้าที่ 8 หรือเปล่าคะ ของนักเรียนหน้าอะไร ดูซิว่าหน้าเดียวกับครูไหม เรามาดูค่ะ ใช่นะคะ contrast ดูตรงนี้เลย ดูนี่ค่ะ เราจะดูการเปรียบเทียบนะคะ contrast between present perfect and past simple contrast ก็คือเราจะเปรียบเทียบระหว่าง present perfect กับ past simple past simple เป็นไงนักเรียน past simple เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบลงในอดีตแล้ว ที่ครูให้นักเรียนไปเขียนเรื่องมา My holiday จำได้ไหม Last summer I went to the northern part of Thailand มีนักเรียนเขียนมาให้ครู ถูกไหมฮะ I went to the northern part of Thailand. I visited เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แล้วก็แอนลำตะคองคนละอย่าง <laughs> ลำตะคองอยู่ตรงนี้ นะ ทางอีสานนี่คนละเรื่อง แอนอะไรดี เชียงราย เนี่ย ถูกไหมคะ แล้วก็เล่าไป The weather was wonderful. อากาศดีมากเลย I saw แปลว่าอะไรคะ เห็น a beautiful อะไรดี beautiful beautiful mountain ได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนมา โดยใช้กริยาช่องที่ 2 เพราะว่าเป็น past tense เล่าเรื่องว่า last summer ไปไหนมา บางคนก็ southern part ไปเที่ยวภาคใต้ แต่ไม่ได้ลงไปที่ deep south ถ้า deep south นี่ลงไป 3 จังหวัดนะคะ ก็ไปแค่ the southern part เขาก็บอก I went to Phuket ภูเก็ตนะภูเก็ตแล้วอะไรคะ สุราษฎร์ธานีกระบี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ He has อ่านได้ไหมคะ Invented. He has invented a new machine. Invented, invent ก็คือประดิษฐ์ ประดิษฐ์ เขาได้ประดิษฐ์เครื่องจักรใหม่ เขาได้ประดิษฐ์เครื่องจักรใหม่ ประดิษฐ์ นะฮะ ประดิษฐ์อาจจะประดิษฐ์มาก่อนหน้านี้ แต่ขณะที่พูดนี้ยังประดิษฐ์ไม่เสร็จ นะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่งประดิษฐ์เสร็จไปแล้วใหม่ๆ แต่ไม่บอกเวลา ไม่บอกเวลา present perfect จะไม่ค่อยบอกเวลา We have been to the cinema once อะไรคะ This week สัปดาห์นี้ เราได้ไป ดูภาพยนตร์มาแล้ว once แปลว่าอะไรคะ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง เนี่ยสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้ไปดูหนังมาแล้วครั้งหนึ่ง นะคะ ไปดูมาแล้ว อาจจะไปดูอีกก็ได้นะคะ I haven't seen them recently. Recently แปลว่าเร็วๆนี้ แหมยังไม่ได้ทำไมเลย Haven't seen them ยังไม่ได้พบกันเลย haven't seen. Present perfect เราจะใช้ ประธานเห็นไหมคะ ถ้า he เอกพจน์บุรุษที่ 3 she it จะใช้ has บวก verb ช่องที่ 3 นะคะ we I we you they จะใช้ have บวก verb ช่องที่ 3 verb 3 นะคะ ต่อไปเรามาดูอันนี้ค่ะ Edison invented the electric light bulb. พูดถึงเอดิสันประดิษฐ์อะไรคะ ได้ประดิษฐ์ หลอดไฟ ประดิษฐ์นานหรือยัง นานแล้วนะคะเป็น past tense เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้ กริยาช่องที่ 2 invented ช่องที่ 2 นะคะ มันจะมีรูปเหมือนช่องที่ 3 ไม่เป็นไร แต่เรารู้ว่าอันนี้ invented นี้เป็นช่องที่ 2 นะคะ มันอยู่ตามประธานได้เลย แต่อันนี้อยู่หลัง has หรือ have มันจะเป็น verb ช่องที่ 3 นะคะเอาละต่อไป We went to the cinema yesterday นะ จะบ่งบอกว่าเป็นอดีตคือ yesterday นะ เมื่อวานนี้ went เป็นช่องสองของอะไร ของ go นะ I didn't see them last night. ถ้ามีอย่างนี้ง่ายเลย last night yesterday อันนี้เป็นอะไรไปแล้วคะ อดีต I didn't see มี did แล้ว did เป็นช่องสองนะคะ เป็นกริยาช่วย see ก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูปอีก สรุปก็คือถ้า present perfect เราจะใช้ subject บวก has have บวก verb ช่องที่ 3 ถ้าเป็น past simple เหตุการณ์นี้เกิดในอดีตและจบในอดีตแล้วใช้ verb ช่องที่ 2 กับทุกประธาน นะคะ อ่ะทีนี้ ตรงนี้ทำหรือยังคะ ยังแน่ๆเลยเรามาดูพร้อมกัน ข้อที่ 8 Last summer we went ให้เลือกระหว่าง we went กับ have been to the States นักเรียนจะเลือกอะไร ในเมื่อมันมี last summer ใช้ we went แน่นอน ถูกไหมคะ เพราะว่า last summer นี้จบไปแล้วเมื่อ summer ที่แล้ว มันใช้ verb ช่องที่ 2 คือ past simple จบไปแล้วค่ะ ต่อไป I think I broke หรือว่า have broken my leg. Can somebody help me, please? ใครช่วยหน่อยสิ ฉันคิดว่าฉัน อันนี้ต้องใช้อะไรคะ have broken ก็นักเรียนก็ขีดเส้นนี้นะคะ have broken my leg นะ คือคิดว่าแขนหัก คือพูดขณะนั้นอยู่อ่ะยังเจ็บแขนอยู่อ่ะใครช่วยหน่อยสิเนี่ย ฉันคิดว่าแขนฉันหักนะเนี่ยนะคะ Number three, my brother has bought a new bike last week. มี last week ซื้อแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช้ bought a bike ซื้อจักรยานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้ามี last week อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ นักเรียนใช้ verb ช่องที่ 2 เลยค่ะ bought ซื้อ We didn't see หรือ we haven't seen that movie yesterday. ใช่ค่ะ ต้องใช้ didn't see เราไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนั้นเมื่อไหร่เมื่อวานนี้เป็นอดีตแล้วนะคะ ใช้ didn't see ทันนะ How long do you live หรือว่า how long have you lived in Spain? How long have you lived in Spain นะ ต่อไป I work หรือ I have worked at this school for 10 years. Okay, I have worked at this school for 10 years. ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ present perfect มันจะชอบมี since กับ for อยู่ด้วย เราก็ตัดสินใจได้เลยว่าเป็น present perfect ได้ไหมคะอ่ะต่อไป ต่อไป what like what like what like นะมีถามไหมคะ ถ้าเราพูดถึง past simple คือเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบลงแล้วในอดีต จะใช้ verb ช่องที่ 2 กับทุกประธาน I we you they he she it บวก verb ช่อง 2 นะคะ ถ้า present perfect เหตุการณ์นั้นยังไม่จบ มันมีข้อใช้หลายอย่างนะ ใช้กับเหตุการณ์ที่ดำเนินมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะที่พูด เช่นอะไรดี ครูถามว่านักเรียนเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เมื่อไหร่ เช่นครูถามว่า how long ครูจะขึ้นต้นด้วย how long ใช่ไหมคะ How long have you studied English? How long have you studied English? ถูกไหมฮะ นักเรียนตอบหลายคน We have studied English เอา since หรือ for อ่ะ since ตั้งแต่ since 8:30 since 8:30 ขณะนี้เกือบ9นาฬิกาแล้ว เรายังทำไมอยู่ เรายังเรียนอยู่ใช่ไหมคะ เรายังเรียนอยู่และเราก็จะเรียนต่อไป ถูกไหมคะ ยังไม่จบใช่ไหมคะ ยังไม่จบ ทีนี้นักเรียนบอกใช้ for ได้ไหม ได้ เป็นเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว กี่นาทีแล้ว For 20 อ่ะ for 20 minutes ได้ไหมคะ ได้ เราเรียนมาเป็นเวลา 20 นาทีแล้ว เราเรียนมาตั้งแต่ 8 นาฬิกา 30 นาที ขณะนี้เราก็ยังเรียนอยู่ และเราก็จะเรียนต่อไป โอเคไหมคะ นี่คือ present perfect present perfect simple นะคะ I we you they ใช้ have บวก verb ช่องที่ 3 นะคะ ถ้าเป็น he she it จะบวก has แล้วก็ verb ช่องที่ 3 เหมือนกัน โอเค อ่ะ ต่อไปเรามาดู what like. We use this question to ask about characteristic. มาดูในหนังสือค่ะ เราจะใช้คำถามนี้ในการถามถึง characteristics ลักษณะ ลักษณะ เช่น A ถามว่าอะไรคะ What is Mary like? What is Tilapan like? What is กมลทิพย์ like? What is ชายุทธ like? What is พัทรสุธี like? ถามถึงอะไรคะ ไม่ได้ถามว่าเขาชอบอะไร ถามว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไร เห็นไหม ถ้า what do you like? คุณชอบอะไร What does กมลทิพย์ like? กมลทิพย์ชอบอะไร อันนี้ what is ใช่ไหมฮะ What is ค่ะ เพราะฉะนั้น like ตัวนี้เป็น adjective นะคะ Mary มีลักษณะเป็นอย่างไร ตอบ She's a tall blonde girl. หล่อนเป็นคนสูง blonde ค่ะ ผิวบลอนด์ผิวขาวเหลือง เอออ่ะโอเคค่ะ She's very friendly. ลักษณะเขาเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือบอกลักษณะถ้าถามว่า what is Mary like? What is the weather like? แปลว่าอะไรคะ อากาศเป็นอย่างไร What is the weather like today? นักเรียนตอบ It's rather hot. มันค่อนข้างร้อน ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป Compare with how is Mary? ถ้าถาม how is Mary? How are you นั่นเองค่ะถามถึงอาการเจ็บป่วย How is Mary? Mary เป็นอย่างไร ตอบ She's very well นะ How is ธีรพันธ์ธีรพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง He is very well นะ ได้ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมีคำถามให้เลือก What is Avila like? ให้เลือกหรือ How is Avila like? ชื่อเมืองนะคะ ชื่อเมือง Avila เป็นอย่างไรหรือเอาอันนี้คะ จะถามอันไหนคะ ต้องใช้ what is เพราะเขาตอบว่า It's a beautiful town famous for its walls. มันเป็นเมืองที่สวย มีชื่อเสียงในเรื่องของ wall ฝาผนังนะคะ อ้าว มาดูที่สไลด์ค่ะ มาดูที่สไลด์นะ ทันไหมคะ ทันนะ ห้องนี้น่ารักมาก ฟังตลอดไม่คุย น่ารักจริงๆดูนะคะ ถ้าเราพูดถึง past simple เหตุการณ์นั้นจบสิ้นแล้ว ถ้าเราพูดถึง present perfect ผู้พูดรู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นยังมีความสำคัญอยู่ในปัจจุบันแม้จะจบไปแล้วนะ ต่อเลยนะ อ่ะ ต่อเลยค่ะ ไป <laughs> Choose the correct answer number one อ้าว ถามว่า เร็ว เร็ว What's Avila like? It's a beautiful town ใช่ไหมคะ Famous for its walls เป็นเมืองที่สวยงาม มีชื่อเสียงในเรื่องของฝาผนัง กำแพงฝาผนังนะคะ หัวหินล่ะคะ หัวหิน is a beautiful beach อะไรคะ beautiful town ก็ได้ famous for its beach หัวหินนี่มีชื่อเสียงในเรื่องของ beach นั่นเอง beach นะ ไป ตอบ very well, thank you ถามว่า How are you? How are you? ถามว่า how are you ใช่ไหมคะ อันนี้ง่ายมากเลย ต่อไป He's a bit sad at the moment. เลือกอะไรดี มี what is your brother like กับ how is your brother like?
อ้าวเลือกนะคะ มีทั้ง how และ ถ้า how คือเป็นอย่างไรใช่ไหม ถ้า what มีลักษณะเป็นอย่างไร ตอบว่า how is your brother? How is your brother? อ้าวน้องชายเป็นไงบ้างล่ะ He's a bit sad at the moment. ช่วงนี้ค่อนข้างเศร้าเล็กน้อย a bit เศร้าเล็กน้อย Number four, number four. He's very tall and thin. คำถาม ถามว่า What is your best friend like? เพื่อนสนิทเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ เขามีลักษณะเป็นอย่างไร What is your best friend like? สูงและผอม He is very tall and thin. ต่อไป Next. Is the large city full of skyscrapers? What is New York like? New York มีลักษณะเป็นอย่างไร Is a large city เป็นเมืองใหญ่ full of skyscrapers มีตึกสูงระฟ้า skyscrapers นี่คือภาพลักษณ์ของ New York City นั่นเองนะคะอะไรอีกอะอ่ะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยไหมคะ ถูกหมดไหม ต่อไปเรามา correct the error เราจะจบตรงนี้เลยนะคะ หมด correct the errors ให้แก้ จะมีข้อผิดในหนังสือหน้าที่ 8 ค่ะ อ่ะ เรามาดูหนังสือกันค่ะ ในข้อที่ 12 correct the error ดูเลยตรงไหนที่ผิดแล้วแก้ให้ถูก I live in Lugo for 15 years. อ่ะ ผิดยังไง แก้ให้ถูกด้วย ต้องแก้เป็น I have lived ข้อที่1ใช่ไหมคะ I มันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราต้องเป็น have ตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่ I live นะคะ ต้องทำเป็น present อะไรนั่นเอง อ่ะ ครูเขียนผิด ไม่เป็นไร กลับด้านมาอ่ะ เป็น แก้เป็น I have lived lived ตัวนี้นะคะ แก้ซะ เป็น present perfect นั่นเอง อ่ะ ต่อไป เป็น How long do you work in this school? คุณทำงานโรงเรียนนี้นานเท่าไหร่ใช้ how long อะไร ใช่ ตรงนี้เราต้องแก้เป็น how long have you worked ช่อง3คือเติม ed ออกเสียงเป็นตัว t ตัว t worked worked have you worked อย่างนี้นะคะ ได้ไหม เอาละต่อไป Last night we have watched a good film. Last night ดูไปแล้วค่ะ ดูไปแล้ว Last night we watched have watched ไม่ใช้ เราใช้เป็นกริยาตัวที่2ก็เป็น watch นี่คือช่อง1นะคะ ช่อง2เติม ed ออกเสียง t watched watched นะออกเสียงเป็นตัว t ตัว t watched กริยาช่อง1เป็นช่อง2เนี่ยบางทีเติม ed ซะส่วนใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนรูป ส่วนน้อยนะบางทีก็เหมือนกัน3ช่อง นึกออกไหมที่ครูพูดเนี่ย ไม่ออก Number four, we have studied during an hour. During ใช้ไหมคะ ไม่ใช้ใช้อะไร ใช้ for ข้อ 4 นี้ใช้ for f o r during ระหว่างไม่ใช่นะคะ for an hour เป็นเวลา 1 ชั่วโมง Number five, he has been to New York ได้ไหมคะ เป็นคำถาม ไม่ได้ค่ะ เป็นคำถาม ต้องนำ has มาวางข้างหน้า เขียนเป็นตัวใหญ่ เขียนเป็นตัวใหญ่นะคะ ก็กลายเป็น has แบบนี้ has ตามด้วยอะไร Has he been? Has he been? เอา has มาวางไว้หน้าประธาน นอกนั้นเหมือนเดิม Has he been? Has he been? นักเรียนบอกเอา has he ever been ได้ไหมใส่ ever ได้ไหม ได้ค่ะ เป็นคำถาม เคยไปไหม Has he been หรือ has he ever been ก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อ 6 I haven't never been abroad ได้ไหมคะ แก้ยังไง I have never เพราะอะไร ใช่ มี never แล้ว never แปลว่า ไม่เคย เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องปฏิเสธอีก ถูกไหมคะ ฉันไม่เคยไปต่างประเทศไม่เอานะคะ เป็น I have never been abroad แค่นี้พอ รู้เรื่อง เอาละทีนี้ได้เวลา มาดูการ